การวันช้าหลังพระมืดลุกการมืดหมู่รักแท้ของคนตาเดียวขอรักอย่างพิฆาตให้มาคำวัดเวารักแท้ของคนตาเดีย ขอให้มาคู่คาน้าป้อมจะบุญยนขอให้ยันตาเ้างาหนองที่โอร่หามถิ่นโน่ภาคายอะไรแน่ตัวมันผิดขอยันเล้วจีบให้เรียนอะไรมา